ตาโน้ตไม่ไหวโน้ตขอกลับไปกินข้าวบ้านแล้วครับสวนอาหารเก้าเหรียญครับ ยังไงเดี๋ยวโน้ตกลับมาแก้อีกนะครับเดี๋ยวแวะ ร้านซ่อมรถอีกสักแป๊บหนึ่งว่าซื้อตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ขอขอถามให้แน่ใจได้สั่งซื้อแล้วก็มาคว้านรูปหรือไม่คว้านก็สั่งซื้อไปเลย โอเคครับให้เขาช่วยดูอะไรเงี้ย โอเคโน้ตไปแล้วครับไม่ไหวแล้วกินหอมจัดกับข้งกับข้าวขนมปังขนมปัง เดี๋ยวจะเผลอเอาตังค์ซ่อมรถไปซื้อของกินซะกลับไปกินข้าวบ้านแล้วครับขอให้องค์ องค์พระราชินี องค์พระราชินี เป็นพระราชินีใน พระองค์รอสิบครับ ทรงพระเจริญครับขอให้องค์ฟ้าชายองค์รอสิบทรงพระเจริญครับขอให้องค์ ฟ้าเทพทรงพระเจริญขอองค์สมเด็จย่ารูปสุดท้ายนู่นนะครับคุ้มครองทุกคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูองค์ที่สี่กันองค์ที่สี่เสร็จก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นองค์ต่อไปองค์ไหนต่อไปนะครับเราจะวาดออกมาเหมือนไหมนี่ออกมาดีไหมนี่สู้ตายครับจะเก็บให้ดีสุดครับ ที่โน้ตนึกว่าวันนี้ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์แต่จริงๆอ่ะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์วันที่วันพุธครับจำวันผิด วาดรูปไม่รู้วันรู้เดือนแล้วโอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับของขายเยอะแยะเลยนะครับตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ครับยังไงมาเดินดูของได้ครับ โอเคของก็บนด้านล่าง กินดีๆทั้งนั้นเลยโอเคครับโน้ตไปแล้วหิวข้าวครับแสบท้องตาลายดูภาพไม่ออกแล้วขอองค์พระราชินีทรงพระเจริญครับแล้วว่าไม่เหมือนกับขอโทษยังสูงครับ กำลังเกี่ยวโหเหมือนต้องตัดลงอีก สูงมากไปนะ โอเคครับโน้ตตาลายดูไม่ออกแล้วโอเคครับ ขอโทษครับที่วาดไม่ดีครับวันนี้เดี๋ยวมา เก็บงานใหม่ครับ เก็บสดๆเดี๋ยวเก็บไว้สดๆครับองค์พระราชินีครับวาดไปสวยเก่าขอโทษครับไปแล้ว ตอนนี้ผมสวมวิญญาณเป็นช่างซ่อมอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปกวนอะไรอู่แม็กอีก แล้วผมก็ ใส่ น็อตไม่ค่อยแน่นเลยเพราะอะไรผม หา ยืมผมมา ยืมน้ามานะผมมา แค่อย่าถอดกันนะผมต้องไปคว้านเนี่ยลูกเนี่ยปิดหนึ่งดูนิ้วก้อยผม เออคว้านแล้วก็คงนิดนึงไงอีกนิดนึงเพื่อให้เครื่องแน่นนะครับ ไม่ได้คว้านใส่ลูกร้อยอะไรแดดเด็ดนะครับ มันเหมือนในรถป๊อปนะครับอ่านตำรวจครับ ครับ ผมถอดตรงนี้กัน ถอดคาบูออกจากฝา โอเคผมหยุดอัดกันครับ เนี่ยผมมีของเดงคือแปดเหลี่ยม <laughs> เอาไว้ซ่อมเครื่อง ซี เอ็ม ซี ผม ซื้อที่ซื้อมาเนี่ยซื้อตัวนี้มา ครับ แล้วของไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนล่ะเนี่ย หลุดไปตัวหนึ่ง ว่าละ อยู่นี่แน่เลย นี่แน่เลย ไหนวะเนี่ยโหวางไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวอยู่ผมหาตัวแปดเหลี่ยมผมก่อน วางตรงไหนวะ ครับ ถอดเครื่องกันแล้วก็ไปล้าง ช่างซ่อมเลย ไอ้เคียว ไอ้เคียวมันเอาอีกแล้ว ตอนนี้ผมถอดฝาเครื่องกับ ลูกสูบออกมาแล้วครับ แกนลูกสูบผมยางมัดเอา โอเคครับ กว่าจะถอดได้ มันมีเดือยอะไรตัวเดือยอะไรกัน โอเคครับเนี่ย เนี่ยที่มันลึกเข้าไป โอ้ นี่เป็นรอยอะไรเนี่ยกินเข้าไปเรื่อยๆตัวล็อกเลยครับมันไปเสียดสี โอเคครับผม ไปจัดการแล้วครับลูกสูบ เข้าจิบมด โอเคครับเอาแค่ขยายอีกนิดหนึ่งเพื่อให้เครื่องแน่นนะ โอเคครับ ครับ ทำรถแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปอู่แม็กไปยืมอะไรไปยืมประจงประแจอะไรผมก็ไขไม่แน่นนะ ผมใช้เครื่องมือ ยืมคนนู้นทีคนนี้ทีเครื่องมือทำท่อนะครับ แล้วเครื่องมือซีมซีผม ไปแล้วครับอาบน้ำกัน เดี๋ยวไป ร้าน ซ่อมรถกันร้านซ่อมเครื่องตัดหญ้ากัน ผนวกกันนะสองร้าน เพราะเครื่องผมเป็นเครื่องตัดหญ้าแต่ เป็นรถขี่ก็ต้องผนวกกันเอาเครื่องตัดหญ้ามาผนวกกับเครื่องโมไซค์ เพี้ยนจริงๆไอ้เขียว โอเคครับหมดตังค์อีกแล้วตังค์สอนพิเศษตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะเนี่ยมาซ่อมรถหมดเลยแต่จะซ่อมได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่แม่ก็ยืมไปหมุน ค้าขายครับโอเคครับไปซ่อมรถครับ ร้อนเลยกว่าจะถอดน็อตก็แบบหมด ตอนนี้ ผมมาวาดรูปอยู่พิทยาลบุรีแล้ว โอเคครับอยู่ตรงตลาดนัดพิทยาลบุรี ครับของขายเต็มเลยแล้วก็มี นี่ครับอยู่บิ๊กซีใหญ่ครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ผมจะวาดองค์พระราชินีองค์รอสิบครับ ชื่อ จำชื่อท่านไม่ได้โอเคครับดูเพี้ยนๆหน่อยครับโอเคเดี๋ยวมาดูองค์พระราชินีคู่กับองค์รอสิบกันจะได้มาวางคู่องค์รอสิบตอนนี้มีองค์ฟ้าชาย มีองค์ฟ้าเทพแล้วก็มีสมเด็จย่าครับใครอยากบูชาติดต่อมานะครับหรือสั่งงานอื่นก็ไลน์มานะครับที่ขอเบอร์ไว้โอเคครับผมแบกเครื่องมาด้วยเนี่ย คว้านลูก ลูกสูบก็ประมาณสองสามร้อย คว้านลูกก็อีกสองร้อยคว้านเสื้อก็อีกสองร้อย ก็ยังหาไซส์แบบให้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งไม่ได้เลย หาไซส์ให้ใหญ่ ก็ดูท่าแล้ว ผมต้องซื้อเสื้อ เสื้อพร้อมลูกใหม่เลยใน Lazada Shopee ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาทก็เท่ากับที่คว้านเสื้อแล้วก็ซื้อลูกสูบที่นี่เลย ใส่เองเลยแต่ที่นี่มีแต่ของโมไซค์ผมก็ไม่สามารถ ใส่กับแกนผมได้ต้องแปลง ผมก็ว่าจะแปลงแกนเพื่อใส่ลูกสูบ รถธรรมดาเลยเผื่อรถผมพังจะได้ซ่อมได้ตามร้านทั่วไปเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดซื้อใหม่ก็ได้ของใหม่หมดเลยทั้งเสื้อทั้งลูกใหม่หมดเลยประเกนอะไรหมดเลย ก็คิดดูอยู่เนี่ยผมแบกเสื้ออย่างหนักมาวาดรูปด้วยโอเคมาดูองค์พระราชินีกันดีกว่าผมอยู่บิ๊กซีใหญ่เรียง โอเคครับ ขอให้องค์รอสิบทรงพระเจริญครับขอให้องค์ฟ้าเทพทรงพระเจริญขอองค์สมเด็จย่าคุ้มครองทุกคนนะครับมามาดูองค์พระราชินีกัน เริ่มแล้วผมมัดถุงเก็บเสื้อแล้ว เดี๋ยวจะต้องกลับไปถามอีกว่าผมต้องใส่เสื้อตัวไหนเนี่ย <laughs> โอเคครับ เพราะว่ามีใน Lazada Shopee เสื้อตัวละร้อยกว่าบาทเองทั้งลูกทั้งเสื้อทั้งประเกน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าต้องใส่เสื้อรุ่นไหนมีแบบ มีแบบ มีลูกสูบใหญ่มีอะไรเสื้อก็ไม่รู้ โอเคครับดูก่อนนะ ก็ถ้าเกิดแปลงแล้วก็สามารถซ่อมได้กับร้านทั่วไปได้เลยแต่ก็ซื้อใหม่ก็ได้ใหม่หมดเลยก็มาแค่ประกอบโอเคครับใครชอบแบบไหนให้ผมคิดถ้าเกิดแปลงก็วุ่นวายเลย ขอบคุณพี่ๆร้านอขอบคุณพี่ๆร้านเครื่องตัดหญ้าหน้าผอสอครับ พี่เครื่องตัดหญ้าคนนี้ซื้อเสื้อใหม่เลยผมก็ไม่รู้จะคุยยังไงอะไรเงี้ยผมก็คุย พี่โอ้ไม่ฟังกันเลย โอ้ผมไปดูอ๋อเสื้อเป็นตัวไม่เท่าไหร่เองพี่เขาก็อยากให้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนลูกใหม่เลยเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าก็ลูกเล็กแล้วก็มี เครื่องลูกตัดหญ้ากับเครื่องไดนาโมไอ้เครื่องปั๊มน้ำเลย แล้วปั๊มน้ำมันลูกอย่างเงี้ยแล้วลูกผมมันแค่เนี้ยแล้วปั๊มน้ำลูกอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นรถมอเตอร์คอร์สใส่ได้แต่รถผมไม่ได้ โอ้มันใหญ่ไปคว้านนี่ไม่รู้ปีกเสื้อมันอยู่ตรงไหนที่ร้านเอาบอกใส่ไม่ได้ถ้าเกิดลูกใหญ่ไปแค่ สี่จุดเจ็ด มิลอย่างเงี้ยลูกผม ผมจะใส่ หกมิลบอกไม่ได้อะปีกเสื้อไอ้ตรงที่ต่อต่อเข้ากับเครื่องมันต่อกันไม่ได้พี่ต้องให้มันใหญ่กว่านิดหนึ่งสี่หรือห้า สี่จุดแปด สี่จุดเก้า สี่หรือห้าสิบอะไรได้ห้าอะไรประมาณนี้ถ้าใหญ่เกินไปกว่านี้ไม่ได้โอเคผมอัดมากเลยใส่สามนาทีแล้วผมวาดรูปต่อแล้ว มามาดูองค์พระราชินีกันสู้ตายครับ มัดถุงเก็บเครื่องนะเสื้อลูกลูกสูบ องค์ราชินีมานี่สู้ตายครับ คุณมิกซี่ยาบุรีให้วาดองค์พระราชินีนะครับคู่กับองค์รอสิบครับ ไงมาดูงานนะผมแสดงงานอยู่ที่ ตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับ ไงของขายเต็มเลยนะครับผมอยู่ชั้นสองนะครับชั้นล่างชั้นบนของขายเต็มเลยหรือนั่งศูนย์อาหารก็ได้อย่างใหญ่นะครับขอองค์รอสิบคุ้มครองครับองค์ฟ้าเทพคุ้มครองครับองค์สมเด็จย่าคุ้มครองครับรูปที่สี่ของ การเชิดชู เชื้อพระวงศ์ครับ พระวงศ์จักรีครับ แด่องค์พระราชินี คู่กับองค์รอสิบครับ ผมเรียกท่านไม่ถูกเหมือนกันจำชื่อท่านไม่ได้นะครับ สุ ชา ชาชินีอ่ะอ่านไม่ค่อยชัดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมอ่านแล้ว วันคล้ายวันโอ้ผมวาดวันคล้ายวันเกิดท่านนะโอเคครับวาดต่อแล้วอย่าจะนาน อยู่วิทยาบุรีครับกล่าวคนวิทยาบุรีให้วาดองค์พระราชินีครับ พระราชินี ในรัชกาลที่สิบครับ โอเคครับมาลุยกันต่อ ภาพเน็ตผมไม่ดีผมเลยต้องวาดภาพเล็กมาขยายขยายภาพแตกกันถ้าเกิดขยายมากเลยในภาพแตกผมดูไม่ออกโอเคครับสู้ตายครับ ตอนนี้ ผมหลุดตรงกลางมาเยอะเหมือนกัน โอ้โหตัวเล็กสองนิ้วไหมคะสองนิ้วไหม เล่นกันทุกวันเลยเอาสองนิ้วสองนิ้วเด็กๆเล่นกันทุกวันเลย เด็กห้างกับเด็กห้าง โอเคครับไปองค์พระราชินีทรงพระเจริญครับเดี๋ยวโน้ตจะเน้นดอกไม้ช่วงฝั่งนี้เยอะๆหน่อย โอเคครับเพื่อให้สมดุลโอเคครับก็จะเอาดอกไม้ไปทำให้ภาพสมดุลโน้ตขอโทษครับที่ทำภาพไม่อยู่ตรงกลางอันนี้จะหลุดกระดาษละ อืมผมท่านอยู่ประมาณนี้โอเคครับเก็บงานอยู่ครับโน้ตว่าไม่เหมือนไม่สวยกล่าวขอโทษอย่างสูงครับโอ้ยกินขนมปังหอมเหลือเกิน กินขนมปังหอมเหลือเกิน หิวข้าวแต่จะกลับเร็วกลับไปกินข้าวบ้านนะ โอเคครับ สู้ตายครับขอให้องค์พระราชินีองค์พระราชินีทรงพระเจริญครับองค์พระราชินีรัชกาลที่สิบครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่บุรีครับ ที่ให้วาดรูปครับครับสู้ตายครับวาดต่อแล้วจะวาดเหมือนไหมนี่ หิวข้าวจะวาดองค์พระราชินีเหมือนไหมนี่ กินกินขนมปังก็หอมเหลือเกิน ต้องเก็บตังค์ไว้ซ่อมรถ โอเคครับ สู้ตายครับยังไงขอ สู้ตายครับอย่ามาดูองค์พระราชินีนะครับเราจะวาดให้ดีสุดครับโดยว่าไม่เหมือนวาดไม่สวยกล่าวขอโทษทุกคนอย่างสูงครับกับคุณบิ๊กซีอย่าลีให้วาดองค์พระราชินีวันนี้นะครับขอให้องค์รอสิบทรงพระเจริญครับขอให้องค์พระเทพทรงพระเจริญครับขอให้องค์สมเด็จย่า คุ้มครองทุกคนนะครับองค์พระองค์พระราชินีทรงพระเจริญครับสู้ตายครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้วาดรูปครับ ผมอยู่ตรงตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับ นะครับ ของขายเต็มเลยนะครับร้านโทรศัพท์เต็มเลย ด้านล่างเป็นขนมปังนะครับ <laughs> หอมเลยหิวข้าวอยากกลับบ้านไปกินข้าวแล้วครับ มีอะไรเซเว่นเส้นอะไรมีพิซซ่านะครับมีธนาคารนะครับมีร้านโทรศัพท์ ยันนู้นเลยนะครับโอเคครับ สู้ตายครับวาดลงพระราชินีต่อแล้วครับสู้ตายครับ อ๋อหนูว่าไปเสิร์ชครับขอโทษทุกคนอย่างสูงครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ทรงพระเจริญครับ ไหมคะขี่มาสองนิ้วไหม คุณคุณคุณปู่คุณย่าครับ คุณครูผมพันอะไรคุณพ่อพ่อพี่เป้ คุณพ่อขี่ วาดวาดองค์วาดองค์รอสิบครับกำลังวาดองค์พระราชินีครับครับ ยังไงถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกได้ครับคุณปู่คุณย่าครับ โอ้ไม่ยิ้มเลยไม่ยิ้มเลย วันที่เก้าวันที่สิบเก้าจะเรียนกันให้คุณพ่อโทรหานะคะ เลยใกล้เปิดแล้วอ่านหนังสือด้วย เออพี่เป้สวัสดีครับ ครับผมมาแสดงงานเลยครับคุณครูครับ แม่พี่เป้เป็นคุณครูผมสมัยอยู่พระนารายณ์แม่พี่เป้เป็นครูพระนารายณ์ ไงมาดูงานนะผมเริ่มหิวข้าวแล้ว เริ่มไม่ไหวตาผมไม่ไหวแล้ว ไงมีตลาดนัดบนวิกซีใหญ่ลพบุรีนะครับ แล้วก็มีของขายเต็มเลยนะครับ ขนมปังหอมมากผมเลยหิวข้าวเลยเริ่มกลับเร็วเลย ซื้อไม่ได้เราต้องไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องซ่อมจักรยาน จักรยานแตกแตกแตกผม จักรยานเครื่องนะครับโอเคครับขอให้องค์รอสิบทรงพระเจริญครับ ขอให้องค์พระเทพทรงพระเจริญขอให้ องค์ สมเด็จย่าทรงพระเอ้ยทรงคุ้มครองทุกคนนะครับกำลังวาดองค์พระราชินีอยู่ครับ จะวาดเหมือนไหมนี่ ไงภาพวาดต้องมาดูด้วยตานะครับโดนตาไม่ไหวแล้วเริ่มหิวข้าวกินหอมจัด ของกินเยอะแยะเลยบิ๊กซีไปแล้วเยอะนาน ไงมาดูงานนะครับก่อนจะกลับนะครับ ตาโน้ตไม่ไหวโน้ตขอกลับไปกินข้าวบ้านแล้วครับสวนอาหารเก้าเหรียญครับ ยังไงเดี๋ยวโน้ตกลับมาแก้อีกนะครับเดี๋ยวแวะ ร้านซ่อมรถสักแป๊บหนึ่งว่าซื้อตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ขอขอถามให้แน่ใจได้สั่งซื้อแล้วก็มาคว้านรูปหรือไม่คว้านก็สั่งซื้อไปเลย โอเคครับให้เขาช่วยดูอะไรเงี้ย โอเคโน้ตไปแล้วครับไม่ไหวแล้วกินหอมจัดกับข้งกับข้าวขนมปังขนมปัง เดี๋ยวจะเผลอเอาตังค์ซ่อมรถไปซื้อของกินซะกลับไปกินข้าวบ้านแล้วครับขอให้องค์ องค์พระราชินี องค์พระราชินี เป็นพระราชินีใน พระองค์รอสิบครับ ทรงพระเจริญครับขอให้องค์ฟ้าชายองค์รอสิบทรงพระเจริญครับขอให้องค์ ฟ้าเทพทรงพระเจริญขอองค์สมเด็จย่ารูปสุดท้ายนู่นนะครับคุ้มครองทุกคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูองค์ที่สี่กันองค์ที่สี่เสร็จก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นองค์ต่อไปองค์ไหนต่อไปนะครับเราจะวาดออกมาเหมือนไหมนี่ออกมาดีไหมนี่สู้ตายครับจะเก็บให้ดีสุดครับ ที่โน้ตนึกว่าวันนี้ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์แต่จริงๆอ่ะต้องไปบำเพ็ญประโยชน์วันที่วันพุธครับจำวันผิด วาดรูปไม่รู้วันรู้เดือนเลยครับโอเคครับขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีนะครับของขายเยอะแยะเลยนะครับตลาดนัดบิ๊กซีใหญ่ครับยังไงมาเดินดูของได้ครับ โอเคของด้านบนด้านล่าง ยินดีๆทั้งนั้นเลยโอเคครับโน้ตไปแล้วหิวข้าวครับแสบท้องตาลายดูภาพไม่ออกแล้วขอองค์พระราชินีทรงพระเจริญครับแล้วว่าไม่เหมือนเก่าขอโทษอย่างสูงครับ กำลังเกี่ยวโหเหมือนต้องตัดลงอีก สูงมากไปนะ โอเคครับโน้ตตาลายดูไม่ออกแล้วโอเคครับ แต่ขอโทษครับที่วาดไม่ดีครับวันนี้เดี๋ยวมาเก็บงานใหม่ครับ เก็บสุดๆเดี๋ยวเก็บให้สุดๆครับองค์พระราชินีครับวาดไปสวยเก่าขอโทษครับไปแล้ว กลับบ้านแล้วครับฝนตกอากาศดีมาก <laughs> ฝนตกลินๆกิน เห็นอะไรในครัวเทใส่มานะหมู แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็น้ำสับปะรดเฉาก๊วยแม่งใส่ให้มั่วเลย ว่าแล้วส่วนอาหารข้าวเหลียครับ ยังไงก็แม่ผม ปิดครัวแล้ว เหนื่อยแล้วไรเดอร์เยอะมั้ง โอเคครับเดี๋ยว นี่มันแซดหวันนี่นะน้าผมซื้อญาติเทียมมาโปรแบบแซดหวันเลย โอเคครับกินข้าวครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยต่อครับแล้ววันพุธก็ไป ทำบำเพ็ญประโยชน์เมาแล้วครับครับ ไอ้แล้วคุณนพว่าไม่สวยเก่าขอโทษนะครับว่าองค์พระราชินีไม่สวย เดี๋ยวนี้ลุยต่อครับ วิวดีเลย กลางภูเขาโอ้โหลมเย็นฝนตกลิ้นเลย เกิดธรรมชาติเลย